สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาภาษาไทยวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับสระในภาษาไทย วันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสระแอ สระแอออกเสียงว่าแอ ก่อนอื่นคุณครูจะพาเด็กๆไปฝึกทบทวนสระในภาษาไทยกันก่อนค่ะ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปฝึกท่องกันเลยค่ะเด็กๆ อ่านตามคุณครูเลยนะคะ สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สระเอ สระเอ สระแอะ สระแอ สระโอ สระโอ สระอ สระอ สระเอ สระเออ สระเอีย สระเอีย สระเอือ สระเอือ สระอัว สระอัว สระอำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย สระเอา ลึ ลือ รึ รือ วรรณยุกต์ไม้เอก วรรณยุกต์ไม้โท วรรณยุกต์ไม้ตรี วรรณยุกต์ไม้จัตวา ทีนี้เมื่อเด็กๆฝึกอ่านสระในภาษาไทยกันไปเรียบร้อยแล้ว คุณครูมีใบงานให้เด็กๆมาฝึกอ่าน แล้วก็ฝึกเขียนกันค่ะ เด็กๆเตรียมใบงานเสริมทักษะของเราในหน้าที่ 86 กันนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆมาฝึกอ่านกันก่อนค่ะ คำที่หนึ่งพอแอแพ อ่านว่าแพ บอแอแบ อ่านว่าแบ หอแอแห อ่านว่าแห กอากา ฟอแอแฟ อ่านว่า กาแฟ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านกันอีกสักรอบนะคะเด็กๆ พอแอแพ อ่านว่าแพ บอแอแบ อ่านว่าแบ หอแอแห อ่านว่าแห กออากา ฟอแอแฟ อ่านว่า กาแฟ ต่อไปเมื่อเด็กๆฝึกอ่านกันไปแล้วใช่ไหมคะ อ่านเสร็จแล้วให้เด็กๆเขียนตามรอยปะค่ะ บรรทัดที่หนึ่งเขียนตามรอยปะ พอแอ แพ บรรทัดที่หนึ่งมีรอยปะให้นะคะ บรรทัดที่สองไม่มีรอยปะเด็กๆฝึกเขียนเองค่ะ พอแอ แพ ต่อไปคำต่อไปให้เด็กๆไปลองฝึกเขียนเอาเองนะคะ เมื่อเขียนครบทุกคำแล้วเด็กๆอย่าลืมกลับไปลองฝึกอ่านดูค่ะ มีคำว่าอะไรบ้าง อย่าลืมคัดสวยๆนะคะ ส่งผลงานมาให้คุณครูตรวจด้วยค่ะสำหรับคาบเรียนนี้ สวัสดีนะคะเด็กๆ